โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ สวัสดีตอนเย็นนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ประมาณทุ่มกว่าสองทุ่มนะครับ อ่า คือวันนี้นะครับฝนตกนะครับ ฝนแรกเลยครับทุกคน ผมก็ว่าจะชวนทุกคนไปไต่เขียดนะทุกคนนะ อาจจะเจอกบด้วย แต่ไม่รู้ว่า อ่า มันจะเจอไหมนะ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่ผมทำขึ้นมานะครับ ผมก็คืออุปกรณ์จับเขียดอีโม่ครับผม นี่เป็นไงพี่น้อง นี่ท่อ พี วี ซี นะครับ แล้วก็ประดิษฐ์มาจากขวดโค้กขวดน้ำกินของเรานะครับ พี่น้องเบิ่งนะคักบ่ใครเคยเห็นบ้างนะครับ พี่พี่น้องคัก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 อันนี้ผมทำเองนะครับผม อุปกรณ์ทุกอย่างพร้อมนะครับ โคมไฟก็พร้อมนะ รถก็พร้อมแล้วเราจะไปลุยกันนะครับ ทุกคนว่าเราจะได้กินซ่าเขียดกันไหมครับ วันนี้โอเค ทุกคนไปลุ้นกันนะว่ามันจะได้ไหม ฝนก็ตกไม่ค่อยแรงนะ ทุกคนก็ตกประมาณสามสิบนาทีนี่แหละครับ น้ำไม่รู้ว่ามันจะห้องทางหรือบ่นะ ทุกคนผมก็จะไปสายอ่าริมแม่น้ำโขงนะทุกคนไปไปลุ้นกันว่าสิได้เขียดจากโตบอแล้ว อุปกรณ์ของผมเนี่ยมันจะจับได้อีหลีบอทุกคนไปชมกันครับผม ไปคักนำกันคัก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 ไปโอเคพี่น้องผมก็ขับรถมาแล้วนะ นี่ ผมว่าจะลงไปทางโค้งผมพ่อแล้วตัวหนึ่งนี่นี่เบิ่งสถานการณ์นะพี่น้อง นี่เด้อนี่ผมก็จะเอาแนวคูบผมคูบกับนั่นมันก็จะเต้นขึ้นแบบนี้ครับพี่น้องอ่ะได้แล้วพี่น้องตัวหนึ่งแต่ผมขี่รถมานำทางพี่น้องมันเบิ่งสถานการณ์แล้วคือสิบ่มีเขียดหลายดอกครับพี่น้องเพราะว่าฝนตกบ่แห้งครับผมนี่ตกพอซุ่มๆเองมันต้องได้ย่างนำไร่นาเด้พี่น้องแต่เฮาอยากกินซ่าเขียดพี่น้องนี่เขียดโม่นะครับเฮาเอาจักเอาซ้ำได้ละมื้อนี้จักสิบโตยี่สิบโตพี่น้องกะย่างไปเรื่อยๆครับผมเผื่อมันพอนะมิดซีรีเลยเสียงเขียดฮ้องกับบ่มีครับผมนี่เบิ่งถนนเปียกแค่นี้พี่น้องเดี๋ยวเฮามาเบิ่งไฮ่นี่กันไฮ่นี่สิมีบ่โอ้โหมีมีมีพี่น้องเดี๋ยวเห็นตาอยู่ครับไกลๆเลยนั่นนั่นนั่นแต่มันสิตาเขียดหรือตาหยังล่ะครับอึ๊บ ตาเขียดครับพี่น้อง นั่งอยู่ขี่งัวครับผม นี่ นี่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  อยู่ขี่งัวครับผม นี่ นั่นได้แล้วครับสองโตพี่น้อง โอ้พี่น้องพี่น้อง เห็นตายังนี่ เดี๋ยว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  ต้องไปเบิ่งใกล้ๆ เป็นกบบ่ อุ้ย พี่น้อง กบกบ กบโคก <laughs> ว่ามันกบพี่น้อง ขีนขากโอ้ยตัวกูคัก ตัวกันโพด ไป เฮากะ ย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้องตอนนี้บวกสองตัวแล้วพี่น้องกะ ถ้าผู้ใดเคยกินซ่าเขียดเนาะกะ สิรู้ว่าจักโตมันก็สิซ่าได้เอ้าเอ้าพ่อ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  พ่ออีกแล้วครับผม นี่ ตัวที่สามครับพี่น้อง จ้อยเรียบร้อย โอเคเราไปเจอกันอยู่ที่อื่นนะเจ้าถิ่นอยู่นี่มัน เริ่มเห่าผมแล้วพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวหมากัดครับผมเดี๋ยวไปตัดภาพ ไม่ไม่ใช่ไปตัดภาพสิ ตัดภาพไปที่ ไหนาไหอื่นครับผมโอเคพี่น้องขี่รถเลาะมาไกลเติบครับผม มาพ่ออันนี้นี่นี่นี่เหลียวเบิ่งตาแล้วมันเป็นอึ่งครับผม นี่พี่น้อง อึ่งเอียงครับนี่ อึ่งเผาหรืออึ่งอย่างนี่พี่น้อง เป็นจะเอาอยู่บ่ครับ นี่ อึ่งอย่างนี่นี่เหนียวเหนียวบ่เอาดอกพี่น้อง เดี๋ยวผมสิเลาะแถวนี้เบิ่งว่ามันจะมีเขียดบ่ โอ้พี่น้อง เจอแล้วครับเจอแล้ว นี่ เจอแล้วครับเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนี่เขียดโม้เขียดโม้ นี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่นี่นี่ปลายนิ้วผมนี่นี่ นี่ เดี๋ยวคุบให้เบิ่งใกล้ๆเลยพี่น้อง นี่ แล้วมันก็จะโดดขึ้นนะ โดดทำไม นั่น ได้แล้วพี่น้อง เอา โดด <laughs> โดดออกเฮ็ดหยัง เอาโดดขึ้นไหม นี่พี่น้องก็ได้แล้วมีแต่ตัวใหญ่ๆครับผมเดี๋ยว ย่างหาอีกสักคราว โอเคพี่น้อง มาพ้ออีกแล้วนี่นี่ นี่นั่งอยู่ตรงนี้ นี่พี่น้อง คุบกับ คือว่าโดดเหรอพี่น้อง มันคือข่านแท้ <laughs> นี่ขึ้นแล้วพี่น้องก็ได้ห้าหกตัวแล้วพี่น้องก็ หาไปเรื่อยๆครับได้จักซาวตัวผมก็สิพอแล้วล่ะเบิ่งทรง แต่บ่รู้ว่ามันสิหาได้ ปานนั้นบ่ เพราะว่ามันอยากบางๆนะพี่น้องเพราะว่า ช่วงนี้มันจำศีลมันรอฝนเหมือนกับกบนะทุกคน อันนี้เราหาไปกินชั่วคราวก่อน ได้ยี่สิบตัวก็ซ่าได้แล้วพี่น้อง อ่ะผู้ใดอยู่แถบ แถวมุกดาหารนะก็สิฮู้ว่าซ่าเขียดเป็นจังไดพี่น้อง ก็ แซ่บเป็นเมนูที่แซ่บกันแล้วกันครับผมไป เดี๋ยวเราไปพ้อกันอีกสัก สักครู่นะครับเดี๋ยว หาไปอีกเรื่อยๆนะว่ามันสิได้เท่าใดก็ก็สิกลับแล้วพี่น้องเบิ่งทรงแล้วมันมันบ่คือ ถ้ามันคือแล้วมันมีฮอดเสียงฮ้องนะครับพี่น้อง โอเคพี่น้อง ผมมาเจอแหล่งแล้วครับ นี่ได้ยินเสียงฮ้องเลย มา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ผมถอดเกิบก่อน ได้ยินเสียงกบพร้อมพี่น้อง โอเค ไปเลาะกัน พี่น้อง มัน ให้หน้าให้นี่มีน้ำพร้อมพี่น้อง น้ำมาแต่ใส นี่ บรรยากาศไต่เขียดมันต้องเป็นแบบนี้ครับผม เราต้อง เราต้องหาตาหาตา เหลี่ยมๆแล้วก็ต้องเดินจ้องเข้าไปเลยครับ นี่ นี่ แต่เราได้ยินเสียงกบพี่น้อง เดี๋ยวผม สาดไฟเบิ่งสายตาก่อน ถ้ากบมีบ่บ่รอด โอ้ นี่เห็นอีกแล้วพี่น้อง พี่น้องอาจจะ ลุ้นไปนำผมนะเดี๋ยวผมสิสรุปผลงานให้เบิ่งกันแล้วกัน เพราะว่า นี่นี่ มันมันมืดนะมันบ่ค่อยเห็นนะพี่น้องก็ ขอโทษขออภัยนำด้วยครับ มามาขี่งัวครับผม นี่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 ตัวหนึ่ง โอ้ยไปซะเนาะ จะโดดหนีกันล่ะ อืม โอเค โอเคพี่น้องเดี๋ยวตัดภาพไปที่สรุปผลงานกันแล้วกันเนาะว่า ผมสิได้หน่อยได้หลายแต่ว่าเบิ่งทรงแล้วก็ อ่าขอบคุณท่านผู้ชมกันแล้วกันที่เขามาชมเนาะอ่าคลิปอาจสิแบบ บ่น่าตื่นเต้นเนาะเพราะว่า มันก็ บ่ค่อยหลายพี่น้องนี่ ก็พอได้อยู่ครับ นี่มา เบิ่งวิธีการจับเขียดนำกันพี่น้อง นี่ นี่ เดี๋ยวผมเอามือจับเลยตัวนี้ มันท้าทายผม จึ๊บ นี่พี่น้องเบิ่งไกลๆนี่เขียดโม่ครับผม โอเค เดี๋ยว ตัดภาพไปที่สรุปผลงานกันแล้วกันนี่ตอนนี้ก็ได้ประมาณนี้ครับ นี่ โอเคใกล้สิได้พอซ่าแล้วพี่น้องไป เดี๋ยวผมจะไป เทใส่อ่า ถุง ถุงอ่าถุงเขาเอิ้นถุงถุงแยงนะพี่น้องเดี๋ยว จังไปสรุปผลงานพร้อมกันเทียเดียวนะโอเคครับผม โอเคพี่น้องก็ผมก็มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องตอนนี้ก็มาสรุปผลงานให้พี่น้องดูเด้อว่า ได้หลายปานใด นี่อยู่ในถุงแยงนี่พี่น้องก็ได้ประมาณซาวกว่าโตพี่น้อง นี่โอ้ยมันขอนกันอยู่นี่นี่ ได้ประมาณซาวกว่าโตพี่น้องก็พอได้กินครับตามคาดพี่น้องนี่ ตัวใหญ่ๆเลยครับผม อยู่ในนี้ก็สองโตครับผมก็ เอาไว้ทาซากินครับพี่น้องก็พอได้กินครับออกมาหาประมาณสามสิบนาทีครับพี่น้อง อ่า ผิดคาดไปจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าฝนตกบ่แห้งครับก็เขียดโม้บ้านเฮานี่มันบ่ออกเลยพี่น้องก็อันนี้ก็ได้ไปปลายๆนะครับ แบบได้ตอนปลายๆตอนบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งนี่แหละก็พอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องไปคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนเด้อก็สิได้อาบน้ำนอนแล้วครับพี่น้องก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผมมื้อนี้ก็พาพี่น้องมาไต่เขียดก็คักอยู่พี่น้องก็ออกมาสูดบรรยากาศนะครับ ฝนตกไหมนะครับก็เย็นๆเอาแห้งครับพี่น้องสองสามมื้อขึ้นหลังมานี่ก็คือเอาแบบฮ้อนเอาครับ โอเคครับผม วันนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนนะ ทุกคนก็คักอยู่นะพี่น้องคัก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 บ๊ายบายครับ